You guys. Now we are at the AIS event. There's gonna be me and Fatima as well. It's gonna start from 3 p.m. onwards. Hola, Mexico. ¿Cómo estás? สวัสดีค่ะ วันนี้ก็นั่งกำลังรอประมาณสักบ่ายสามเริ่ม มีขนมมาให้กิน นี่ สุดๆ ขนมไทย อร่อยมาก ไปกับใครบ้างคะ มีฟาติมะนะคะ ไปมากันสองคน เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยเลยทุกคน เพราะว่าเมื่อวานก็สองงานโอเคอยู่ วันก่อนหน้าได้พักแล้ว Hola te amo guys ผมใช่ไหมเออดิฉันก็ว่าอยู่วันนี้คือสุดๆมาก ไฮเวียดนาม Xin chào ไม่รู้จะคุยอะไรอ่ะ สวยมากขอบคุณนะคะ จริงจะไปถ่ายรูปกันระหว่างนี้ก็ได้แล้วเนี่ย ไปไหม
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อนขอ
เดี๋ยวหามุมถ่ายรูปก่อน ระหว่างรอ Mabuhay ฟิลิปปินส์คนกดตะกร้าได้นะ ปักตะกร้าไว้ให้ Mahal kita มากับพี่เต๋าเหรอครับ ใช่แล้ว นี่มากับพี่เต๋านะคะ ทุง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  How do you feel, Veena? Well, I'm feeling great.
วีนามาเขามากันแล้ว
อ๋อไปเลยใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ Hello. No, I was